สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ในการจัดทำแผนพัฒนาพลังงานจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานของคนในชุมชน ดังนั้นการจัดค่ายอบรมผู้นำท้องถิ่น เพื่อพัฒนาความเข้าใจด้านพลังงาน จึงเกิดขึ้นที่นี่ครับ
คำแสดรีสอร์ท <laughs> สถานที่แห่งนี้ละครับ ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เขาใช้จัดค่ายอบรมแผนพัฒนาพลังงานชุมชน ที่นำเอาผู้นำท้องถิ่น หรือตัวแทนชุมชน มาร่วมกันแชร์ไอเดียด้านพลังงาน เพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นของตัวเอง ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ขยายผลต่อจากคราวที่แล้วที่ได้ไปส่งเสริมให้ชุมชนต้นแบบในโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติเส้นที่ 4 ระยองแก่งคอย ได้ใช้เตาประหยัดพลังงาน
เราก็ใช้ชุมชนต้นแบบ 11 หมู่บ้านนะครับ ขยายไปยัง 104 หมู่บ้าน กระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดผลตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้นจาก การเรียนรู้ร่วมกันนะครับจากชุมชนต้นแบบมาสู่ชุมชนขยายผล ก็มีการถ่ายทอดความรู้กันนะครับว่า เขาใช้แล้วได้ประโยชน์อย่างไร จากนั้นเนี่ยนะครับเขาต้องไปกลับไปสำรวจตรวจสอบตัวเองว่า รอบๆตัวเขาเนี่ยนะครับมีพลังงานอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาบ้าง สุดท้ายนะครับเขาก็จะต้องมาวางแผน ในวิถีชีวิตชุมชนของเขาเอง
อ้าวคิดระดมสมองกันใหญ่เลยนะครับเนี่ยพอคิดได้แล้วเขาก็จะพาชาวบ้านไปเยี่ยมชมการใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงซึ่งชาวบ้านเขาสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอีกด้วยว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าที่แรกนี่ก็คือโรงไฟฟ้าชีวมวลที่เราสามารถผลิตใช้ได้เอง ต่อไปเราก็ไปดูการหมักก๊าซชีวภาพที่คำแสดรีสอร์ทแห่งนี้ เขาได้จัดทำไว้ซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนของก๊าซหุงต้มไปได้หรือแม้กระทั่งการผลิตก๊าซชีวภาพที่ชาวบ้านอย่างเราๆก็สามารถผลิตใช้กันเองได้ที่เขาเรียกว่าการผลิตก๊าซชีวภาพแบบครัวเรือนยังไงล่ะครับ มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นก็เพราะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับกระทรวงพลังงานจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้เข้ามาเรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาชุมชนหรือว่าการใช้พลังงานชุมชนของเขาเอง ชาวบ้านก็จะได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการใช้พลังงานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นให้ชาวบ้านรู้จักแสวงหาพลังงานทางเลือกที่อยู่ใกล้ๆตัวและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดละครับ
สิ่งที่เราหวังอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้เขาขยายผลไปยังหมู่บ้านอื่นๆต่อไปด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ ในภายภาคหน้าเนี่ยนะครับวิกฤตการณ์พลังงานจะเป็นอย่างไรก็ตาม จะขึ้นจะลงนะครับจะน้อยจะมาก เขาก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ทุกสภาวะ ก็เป็นเรื่องความคาดหวังที่ปตท.กับชุมชนอยากเห็นตรงนี้ร่วมกันครับ
การได้เข้าใจและตระหนักถึงปัญหาด้านพลังงานภายในชุมชนทำให้ชุมชนเกิดการตื่นตัวที่จะลดการนำเข้าพลังงานจากภายนอก รวมถึงเกิดการใส่ใจที่จะใช้พลังงานในท้องถิ่นอย่างรู้คุณค่า